ร้อนแล้งใส่ปุ๋ยได้ไหมใส่ยังไง สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะครับนี่ช่วงนี้นะครับตอนนี้เวลา 7:15 น.นะครับดูสิเหงื่อผมเปียกเสื้อหมดแล้วนะครับร้อนจริงๆนะครับร้อนตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับร้อนทั้งวันนะครับแล้วก็มันเป็นอากาศร้อนแบบอบอ้าวด้วยนะครับในพื้นที่ผมนะครับ อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยช่วงนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 39-42 องศาเลยนะแล้วลมเนี่ยไม่มีลมเย็นเลยนะครับมีแต่ลมร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ถือเป็นสภาวะวิกฤตนะครับร้อนจัดเช่นกันนะครับต้นทุเรียนของผมนะครับในแปลงผมนะช่วงเวลาสัก 9:30 10 โมงเนี่ยใบเขาเริ่มตกแล้วนะครับก็คือ อุณหภูมิใบเนี่ยมันสูงนะครับเขาหยุดแล้วนะครับเขาปิดปากใบแล้วนะครับหยุดการสังเคราะห์แสงหยุดการดูดกินอาหารแล้วนะครับฉะนั้นนะครับต้นเขาจะดึงอาหารจากใบเก่ามาใช้เยอะนะครับช่วงนี้นะครับช่วงวิกฤตนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อนจัดหรือหนาวจัดนะครับ ถ้าท่านทำใบเก่าไว้ไม่ดีนะครับใบของท่านก็จะเหลืองก็จะร่วงได้ง่ายนะครับนี่สภาวะอากาศมันไม่เหมือนกันนะครับในแปลงผมเนี่ย 9 โมง 10 โมงก็เรียบร้อยครับใบตกหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับ ว่าแล้วร้อนแล้งอย่างนี้นะครับเราใส่ปุ๋ยได้ไหมแล้วใส่ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าต้นทุเรียนนะครับ เขาก็ต้องการธาตุอาหารนะครับเขาต้องการอาหารครบถ้วนและก็ต่อเนื่องนะครับซึ่งในแปลงของผมเองนะครับผมก็ไม่ได้เว้นนะครับใส่ปุ๋ยผมจะใส่ทุกวันหวยออกแล้วผมก็ไม่ได้เว้นเลยนะครับทั้งปีผมใส่อยู่ตลอดนะครับ ขึ้นอยู่กับ บางช่วงนะครับบางสภาวะนะครับ ปริมาณการใส่มันจะต่างกันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมมาใส่ไม่เว้นนะแต่ว่าต่างกันที่ปริมาณนะครับยกตัวอย่างเช่นช่วงนี้นะครับเป็นช่วงวิกฤตร้อนจัดนะครับต้นทุเรียนนะครับ มีเวลาในการสังเคราะห์แสงมีเวลาในการดูดกินธาตุอาหารน้อยนะครับ เราก็ใส่ให้มันน้อยลงนะครับ อย่างวันนี้นะครับผมจะใส่ปุ๋ย633ขี้ค้างคาวนะโดยปกติแล้วนะครับต้นขนาดนี้นะครับผมจะใส่อยู่ที่ 7-8 กำมือนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงวิกฤตร้อนจัดอย่างนี้นะครับผมจะลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะเหลือ 4-5 กำมือนะครับต้นขนาดนี้ก็ประมาณ4กำมือก็พอนะครับ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับต้นทุเรียนเขาไม่สามารถดูดกินได้หมดนะครับมันก็จะไปตกค้างอยู่ในดินของเรานะครับมันก็จะทำให้ความเข้มข้นของสารละลายในดินเนี่ยสูงนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดอาการปลายใบไหม้นะครับหรืออาการเค็มปุ๋ยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับต้องระมัดระวังนะครับให้เริ่มจากน้อยไว้จะดีกว่านะครับถ้าเป็นช่วงวิกฤตนะครับและนะครับ ปุ๋ยเคมีก็เช่นกันนะครับ ปุ๋ยเคมีโดยปกตินะครับ ต้นนี้ผมก็จะใส่อยู่ประมาณ 7-8 ช้อนโต๊ะนะครับ เช่นกันนะ ผมก็จะลดปริมาณลงมาเช่นกันนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปข้างต้นนะครับ ระยะเวลาในการสังเคราะห์แสงในการดูดกินธาตุอาหารเนี่ยมันน้อยนะ เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนจัดนะครับ เราก็ต้องลดปริมาณลงนะครับ อย่างถ้าเป็นช่วงปกตินะครับ เราก็ใส่ปริมาณเท่าเดิมได้นะครับ คือต้นเขา สามารถสังเคราะห์แสงได้จนถึงเวลา 11 โมง 11 โมงครึ่งนะครับ มันก็มีเวลาในการกินอาหารเยอะนะครับ เราก็ใส่ให้มันเยอะได้นะครับ เพียงพอต่อความต้องการเขานะครับ ส่วนเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ มากหรือน้อยนะครับ ในเรื่องของปริมาณเนี่ยผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ให้ท่านสังเกตที่ใบทุเรียนของท่านนะครับ ถ้าท่านใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ เค็มปุ๋ยมันก็ใบไหม้นะ แต่ถ้าท่านใส่น้อยเกินไปนะครับ ใบมันก็จะเล็กนะครับ ถ้าใบเล็กท่านก็ลองไปเพิ่มดูนะครับ แต่ว่าก็เพิ่มช่วงที่สภาวะอากาศปกตินะครับ ถ้าร้อนจัดอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ควรที่จะเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอาการเค็มปุ๋ยได้นะครับ และนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ควรที่จะปรับเช่นกันนะครับ ก็คือการลดน้ำนะครับ อย่างถ้าปกตินะครับ ในแปลงผมจะลดวันเว้นวันนะครับ ระยะเวลาก็ 20-30 นาทีนะครับ สลับกันไปนะ ผมจะไม่ลดเท่ากันตลอดนะครับ ผมก็จะสลับกันไปนะครับ วันนี้มากหน่อยนะครับ วันนี้ 30 นาที เว้นไป 1 วันอาจจะเป็น 20 นาทีนะครับ ผมจะลดอยู่ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมใช้น้ำประปานะ ผมก็ต้องประหยัดนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ร้อนจัดอย่างนี้นะครับ ผมจะลดทุกวันนะครับ แต่ลด เวลาลงนะ เหลือ 15-20 นาทีนะครับ ทุกวันนะครับ ยิ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยใหม่ๆนะครับ อย่างผมใส่ปุ๋ยวันนี้เนี่ย ผมก็จะลดเยอะไว้ก่อนนะครับ ก็คือประมาณ 30 นาทีเลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับ ผมค่อยมาลดเวลานะครับ อาจจะเหลือ 20 นาทีหรือ 15 นาทีนะ แต่ช่วงนี้นะครับ ช่วงร้อนจัดนะผมแนะนำนะให้ท่านลดน้ำทุกวันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำให้ลดทุกวันเพราะว่าเรามีการคลุมฟางข้าวนะครับ คลุมฟางข้าวนะครับ เมื่อเราลดน้ำลงไปนะครับ เมื่อเจออากาศร้อนจัดนะครับ ความชื้นนะครับ ที่ฟางข้าวมันเก็บไว้นะครับ มันก็จะปลดปล่อยออกมานะ มันทำให้ความชื้นใต้ทรงพุ่มของเราเนี่ยมีนะครับ ช่วยให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยไม่ชะงักนะครับ เจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นผลจากการทดลองของผมนะครับ ก็แนะนำนะ ก็เช่นเคยนะครับ ของผมเมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับลดทับปุ๋ยไปนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ให้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น 633 ขี้ค้างคาวนะ มันก็จะดำๆอย่างนี้นะครับ เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ เป็นปุ๋ยที่มีส่วนผสมของขี้ค้างคาวนะครับ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะ ถ้าท่านใดที่ไม่เล่นขี้นะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ มีอินทรีย์วัตถุนะครับ โอเคนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ 633 ขี้ค้างคาวนะครับ ก็คือใส่ใต้ทรงพุ่มนะครับ ห่างโคน1คืบนะครับ ก็ผมก็จะเริ่มจากหัวสปริงเกอร์ไปนะ มันจะได้จำง่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็4กำมือนะครับ โรยไปเลยครับ1กำก็คือครึ่งรอบนะครับครึ่งของครึ่งรอบนะครับ2กำนะครับ 3 กรัมนะครับ4 กรัมนะครับแถมให้อีกนิดนึงครับ5 กรัม 5 กำมือนะครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับอย่าใส่เยอะนะในช่วงที่อากาศร้อนจัดเนี่ยไม่ควรจะใส่เยอะเลยนะครับแล้วก็เช่นกันนะครับปุ๋ยเคมีนะครับก็ลดปริมาณลงนะแล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ใส่ปลายทรงพุ่มนะครับต่างกันนะไปเดี๋ยวไปชมต้นเล็กๆต้นนู้นบ้างนะครับ ต้นประมาณนี้นะครับโดยปกติผมก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ4กำมือนะวันนี้นะครับ ลดปริมาณลงหน่อยนะครับเหลือแค่2กำมือก็พอนะครับใต้ทรงพุ่มห่างโคน1 คืบนะครับสำหรับปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ไอ้ดำๆเนี่ยเมื่อวานผมใส่ ขี้ควายหมักนะซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ผมจะใส่เดือน4กับเดือน11นะเพื่อเป็นการเติมอินทรีย์วัตถุนะครับให้กับดินนะครับ แล้วก็มีข้อควรระวังนะถ้าใช้ปุ๋ยคอกหรือท่านคุมดินนะท่านควรที่จะใช้ไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อรานะครับมาอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณ3กำมือนะครับใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็ อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับถ้าเราทำใบเก่าเขาไว้ดีนะครับแม้จะเจอช่วงสภาวะวิกฤตนะครับมันก็ยังจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆครับเห็นไหม ร้อนจัดเห็นไหมครับ ใบเหลือเล็กนิดเดียวนะครับแต่ใบเขาก็ยังไม่ขาดธาตุอาหารนะดูครับก่อนหน้านี้ครับตอนที่ยังไม่ร้อนนะครับเห็นไหมดูขนาดใบสิ มันต่างกันแบบโหเยอะมากนะครับเห็นไหม อากาศร้อนจัดนะครับมันก็ส่งผลกระทบเช่นกันนะ แต่ถ้าเราไม่เติมเลยแล้วเราไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ มันก็จะทำให้ใบของเราเนี่ยขาดธาตุอาหารนะครับและมันก็จะร่วงเร็วกว่าใบชุดเก่าพวกนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับผมจะไม่เว้นนะครับแต่มันจะต่างกันที่ปริมาณแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับเรื่องของ อาการขาดน้ำนะครับช่วงนี้มันร้อนมันแล้งนะบางท่านก็เจออาการขาดน้ำนะครับอาการขาดน้ำผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับให้ท่านสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือปลายยอดนะครับปลายยอดนะครับมันจะสัมพันธ์กับรากอย่างลึกของเรานะครับนู่นเลยเห็นไหมของผมก็เริ่มมีสันๆนะครับแสดงว่าปลายยอดของผมเนี่ยมันเริ่มจะขาดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการลดน้ำนะครับเราควรที่จะเน้นไปที่ โคนต้นบ้างนะครับให้น้ำมันซึมลงไปถึงรากอย่างลึกเขาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเห็นไหมถ้าท่านเห็นยอดของท่านเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆเป็นสันนะครับขึ้นเส้นออกมานะครับไม่อวบอิ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับในกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะแต่ผมก็จะแนะนำไปนะครับว่าให้ท่านสังเกตดูนะครับแสดงว่ามันเริ่มขาดน้ำแล้วนะเพราะฉะนั้นท่านต้องลดน้ำจี้โคนมันบ้างนะครับซึ่งระบบสปริงเกอร์ของผมเนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะครับของผมเนี่ยใช้ได้ทั้ง2แบบนะครับใช้ได้ทั้งแบบจี้โคนนะครับก็คือเราเปิด ทุกเมนนะครับ ผมทำไว้3เมน ถ้าเราเปิดทุกเมนเนี่ยมันก็จะจี้โคนนะครับ แต่ถ้าเราต้องการวงกว้างนะครับ เราก็เปิดทีละเมนนะครับ ผมทำไว้3เมน เมนละ30หัวนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงร้อนช่วงแล้งแล้วก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สังเกตอาการขาดน้ำนะครับ ทุเรียนนะครับ ขาดน้ำนะครับเขาจะเริ่มแห้งมาจากปลายยอดเลยนะ ก็คือใบมันจะเหลืองแห้งไปเลยนะครับ เหมือนใบไม้แห้งนะครับ จากยอดลงมาเลยนะครับ อันนี้ผมเคยเจอนะ ผมเคยมีประสบการณ์นะครับ แล้วผมก็ตัดทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งแล้วเขาก็แตกออกมาใหม่นะ แต่ว่ามันก็ใช้เวลานะครับ มันใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราสังเกตบ่อยๆนะครับ ปลายยอดของเราเนี่ยมันแห้งหรือเปล่านะครับ ถ้ามันแห้งนะครับ จี้โคนให้มันเยอะๆหน่อยนะ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ